สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นคลิปที่สามแล้วเนาะ ก็จะมาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับการ take ฮอร์โมนอีกนั่นแหละค่ะ แต่ว่าการอาจจะบอกว่าการ take ฮอร์โมนนะคะ จุดที่สำคัญที่สุดคือการ take เป็นประจำค่ะ เป็นเวลาด้วยนะคะ ก็อย่างเช่นถ้าเราจะนอนเรา take เป็นเวลานอนแล้วกันเนาะ เพราะว่ายาสองตัวนี้เวลามันเรา take อะ มันอาจจะมีผลข้างเคียงคือเราอาจจะเวียนหัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ให้ take เป็นเวลาก่อนนอนเป็นประจำทุกวันนะคะ ช่วงเวลาใดช่วงเวลาหนึ่งนะคะ ก็เพื่อเป็นการรักษาสมดุลนะคะ แล้วก็ <coughs> ทำให้ฮอร์โมนคงที่ยาอยู่อย่างนี้เรื่อยๆค่ะ เป็นการ take ไปเรื่อยๆ แต่ถ้าเรา เว้นไปหรืออะไรฮอร์โมนเพศชายมันก็จะกลับมาเหมือนเดิมนะ เพราะฉะนั้นทำ take ให้เป็นประจำค่ะ ทำให้เป็นกิจวัตรประจำวันเนาะ <coughs> ผลมันก็จะอยู่กับเราไปอย่างเงี้ยค่ะ มันจะคงที่ดี แล้วเรื่องเกี่ยวกับการ take ถ้า take ยาสองตัวนี้แล้ว take ยาคุมเพิ่มได้ไหม มันไม่โอเคเนาะ ถ้า take ยาสองตัวนี้แล้วก็พอได้แล้วนะคะ ก็ มัน มันทำงานด้วยกันได้ดีแล้วเนาะ ยาคุมถ้ามันเป็นการกด ถ้าเรากินเพิ่มขึ้นไปหรืออะไรเงี้ยค่ะ มันจะเป็นการกดฮอร์โมนเพศซ้ำซ้อนเนาะ ทำให้ร่างกายอ่อนเพลีย ตัวเหลืองอะไรเงี้ยค่ะ ถ้าคนที่กินแล้วมันตับไตทำงานหนักหรือแบบ รับยาได้มากเกินไปอะไรเงี้ยค่ะ ตัวจะเหลืองซีดแล้วก็ตาเหลืองอะไรเงี้ยค่ะ เพราะบ่งบอกได้เลยว่าแบบ ตับไตทำงานหนักไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ย ก็ควรจะหยุดอะนะคะ แต่ตอนนี้ก็ <coughs> โอเคแล้วเนาะ กับแบบ ข้อควรระวังอะไรเงี้ยนะคะ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะ แล้วยังไงเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ